สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อการจัดการเรียนรู้นะครับ การจัดการเรียนรู้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สิบสอง ด้านดังต่อไปนี้นะครับ เรามาดูที่หัวข้อที่หนึ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สามารถวิเคราะห์ความสอดคล้องของสาระการเรียนรู้กับมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรสถานศึกษานะครับ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะครับ วิชาภาษาอังกฤษของเด็กอาชีวะที่จะต้องเรียนภาษาอังกฤษที่เน้นไปในทางช่าง ซึ่งแตกต่างจากเด็กมัธยมนะครับ ที่จะไม่มีวิชาที่เป็นลักษณะดังกล่าวนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่สองนะครับ สามารถวิเคราะห์ความสอดคล้องของสาระการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีปัญญารู้คิดและมีความเป็นนวัตกรนะครับ เช่นนะครับ การกระทำสิ่งใหม่ๆนะครับ มีความรู้ มีความสามารถในการเข้าใจนะครับ และประยุกต์ใช้ความรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ รับมือ รับมือกับอุปสรรคในระหว่างการพัฒนานวัตกรรมได้ ต่อมานะครับ ข้อที่สามนะครับ สามารถเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีปัญญารู้คิดและมีความเป็นนวัตกรนะครับ ครูผู้สอนต้องสามารถจัดเตรียมเนื้อหาหรือแผนการเรียนรู้เพื่อที่จะสอนให้นักเรียนนะครับ มีความรู้มีความสามารถในการเข้าใจนะครับ และประยุกต์ใช้ความรู้ มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ รับมือกับอุปสรรคในระหว่างการพัฒนานวัตกรรมได้นะครับ ต่อมานะครับ ในด้านที่สี่นะครับ สามารถจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามตามแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีปัญญารู้คิดนะครับ และมีความเป็นนวัตกรนะครับ ผู้สอนนะครับจะต้องมีความสามารถในการเข้าใจและประยุกต์ใช้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ให้กับเด็กๆนะครับ ต่อมานะครับ ด้านที่ห้านะครับ สามารถจัดกิจกรรมและสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนนะครับ มีความสุขในการเรียนผู้เรียนผู้สอนนะครับ ต้องสามารถควบคุมห้องเรียนให้อยู่ในขอบเขตของตัวเองได้แล้วนะครับ และผู้สอนนะครับนำสื่อการสอนแบบใหม่ๆนะครับ และหลากหลายนะครับ มาสอนเพื่อจะไม่ทำให้ห้องเรียนนะครับ น่าเบื่อนะครับ ต่อมานะครับ ด้านที่หกนะครับ จัดกิจกรรมและสร้างบรรยากาศ การเรียนรู้ให้ผู้เรียนนะครับ โดยตระหนักถึงสุขภาวะของผู้เรียนนะครับ คือการจัดกิจกรรมนะครับ ให้ผู้เรียนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ผู้เรียนนะครับ มีทักษะในด้านต่างๆนะครับ เช่นการแข่งตอบคำถามนะครับ หรือกิจกรรมวันสำคัญต่างๆนะครับ ต่อมานะครับในด้านที่เจ็ดนะครับ สามารถดูแลนะครับ ช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียนนะครับ เป็นบุคคลตามศักยภาพนะครับ เช่นนะครับ ผู้สอนนะครับ ควรสามารถให้คำปรึกษาแก่นักเรียนนะครับ หรือผู้เรียนนะครับ แนะนำสิ่งต่างๆให้ผู้เรียนนะครับ โดยคำนึงถึงศักยภาพของผู้เรียนด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ในด้านที่แปดนะครับ สามารถรายงานผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับ ได้อย่างเป็นระบบนะครับ ก็คือนะครับ การวัดประเมินผลการเรียนของผู้เรียนในแต่ละเทอมนั้นๆนะครับ ต่อมานะครับ ในด้านที่เก้านะครับ สามารถทำวิจัยที่สอดคล้องกับปัญหาของผู้เรียนนะครับ ก็คือการปรับปรุงวิธีการสอนนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับกลุ่มผู้เรียนนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาของผู้เรียนนะครับ ต่อมานะครับ ในด้านที่สิบนะครับ สามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนะครับ ดิจิทัลนะครับ ในการจัดการเรียนรู้นะครับ เช่นนำสื่อ ซี เอ ไอ นะครับ มาเป็นสื่อการสอนหรือค้นคว้าใน Google นะครับ และสร้างโปรแกรมตอบคำถามนะครับ เช่น Kahoot นะครับ เป็นต้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้นักเรียนนะครับ เกิดการเรียนรู้ใหม่ๆนะครับ ต่อมานะครับ ในด้านที่สิบเอ็ดนะครับ สามารถปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสร้างสรรค์นะครับ เช่น การให้ความร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานนะครับ เพื่อให้การปฏิบัติงานนะครับ เกิดการบรรลุวัตถุประสงค์อย่างสูงสุดนะครับ และสุดท้ายนะครับ ด้านที่สิบสองนะครับ มีส่วนร่วมในกิจกรรมการพัฒนาวิชาชีพนะครับ การพัฒนาวิชาชีพครูโดยการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ในระดับสถานศึกษาหรือในระดับเครือข่ายนะครับ ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะครับ ด้วยความสัมพันธ์สัมพันธ์แบบกัลยาณมิตรนะครับ มีวิสัยทัศน์นะครับ มีค่าเป้าหมายและภารกิจร่วมกันนะครับ เพื่อให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรนะครับ และสร้างนวัตกรรมการเข้าร่วมในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยนำความรู้นะครับ ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาวิชาชีพนะครับ มาพัฒนา นวัตกรรมนะครับ การจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนนั่นเองนะครับ อ่ะก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ กับหัวข้อการจัดการเรียนรู้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ